พระบารมี พระเจ้า ผู้ใดเปรียบปาน พระองค์ผู้ทรงงดงามตา เพราะพระองค์ เพราะพระองค์ทรงพระชน ทรงพระชน สถิตอยู่เหนือบัลลังก์ สถิตอยู่เหนือบัลลังก์ ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญ เสียงสรรเสริญ นมัสการพระองค์เราจึงกราบลง เราจึงกราบลง ต่อองค์ผู้ทรงสง่าราศี ผู้พิพระชน นำเราให้คืนดีกับพระเจ้า เพราะพระองค์เพราะพระองค์ทรงพระชน ทรงพระชนสถิตอยู่เหนือบัลลังก์ สถิตอยู่เหนือบัลลังก์ ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญ เสียงสรรเสริญนมัสการพระองค์ เราจึงกราบลง เราจึงกราบลง ต่อองค์ผู้ทรงสง่าราศี ผู้พิพระชน นำเราให้คืนดีกับพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงพระชน ทรงพระชนสถิตอยู่เหนือบัลลังก์ สถิตอยู่เหนือบัลลังก์ ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญ เสียงสรรเสริญนมัสการพระองค์เพราะพระองค์เพราะพระองค์ทรงพระชน ทรงพระชนสถิตอยู่เหนือบัลลังก์ สถิตอยู่เหนือบัลลังก์ ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญ เสียงสรรเสริญนมัสการพระองค์เพราะพระองค์เพราะพระองค์ทรงพระชน ทรงพระชนสถิตอยู่เหนือบัลลังก์ สถิตอยู่เหนือบัลลังก์ ล้อมรอบด้วยเสียงสรรเสริญ เสียงสรรเสริญ นมัสการพระองค์ นมัสการพระองค์ นมัสการพระองค์นมัสการพระองค์ นมัสการพระองค์ สรรเสริญพระองค์ โอ้ฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ผู้สมควรยิ่งที่ได้รับคำสรรเสริญจากข้าพระองค์ทั้งหลาย
พระองค์สถิตอยู่เหนือบัลลังก์ล้อมรอบด้วยคำสรรเสริญของ
พระองค์เจ้าค่ะ โอ้ฮาเลลูยา ขอพระองค์สถิตอยู่เหนือคำสรรเสริญของข้าพระองค์ทั้งหลายเวลานี้ข้าแต่พระเจ้า
ผู้มานมัสการพระนามของพระองค์ในเย็นวันนี้พระเจ้าพระบิดา
ทอดพระเนตรลงมาเหนือข้าพระองค์ทั้งหลายเวลานี้
โอ้ฮาเลลูยา
โอ้สัมผัสแตะต้องข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่เข้ามาสรรเสริญนมัสการพระองค์พระเจ้าค่ะ โอ้ฮาเลลูยา
โอ้ฮาเลลูยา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 ซาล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 า
ข้าพระองค์ทั้งหลายขอ
โอ้ฮาเลลูยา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 
ขอเข้าหาพระองค์ ขอบูชาความยิ่งใหญ่ของพระองค์ในเย็นวันนี้ข้าแต่พระเจ้า ขอนมัสการพระองค์ขอสรรเสริญพระองค์
ฮาเลลูยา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 
ฮาเลลูยา ให้เราบูชา
ซาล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 า
ให้ เรา บูชา เพราะพระเจ้าทรงสถิต
เพราะพระเจ้าทรงสถิต
และจงสรรเสริญ แด่พระองค์ ผู้สร้างฟ้าและสวรรค์ และทรงสร้างแผ่นดิน
และทรงสร้างแผ่นดิน
สง่าราศี ขอจงมีแด่พระองค์เป็นนิจให้เราบูชา ให้เราบูชา เพราะพระเจ้าทรงสถิต
เพราะพระเจ้าทรงสถิต
และจงสรรเสริญ แด่พระองค์ ผู้สร้างฟ้าและสวรรค์ และทรงสร้างแผ่นดิน
และทรงสร้างแแผ่นดิน
สง่าราศี ขอจงมีแด่พระองค์เป็น
นิ
ให้เราสรรเสริญ
ให้
เราสรรเสริญ
พ
พระเจ้ายิ่งใหญ่ ร้องฮาเล ร้องฮาเลลู ยาแด่พระเจ้า ให้เรานมัสการ เทิดทูนพระนามพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้า และจอมราชา ทรงเป็นพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้า และจอมราชา ร้องฮาเลลู ร้องฮาเลลู ยาแด่พระเจ้า ให้เรานมัสการ เทิดทูนพระนามพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้า และจอมราชา ทรงเป็นพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้า และจอมราชา ทรงเป็นพระเจ้าและจอมราชา ทรงเป็นพระเจ้า และจอมราชา โอ้ฮาเลลูยา ผู้เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ โอ้ฮาเลลูยาข้าพระองค์ขอลี้ภัยอยู่กับพระองค์ ผู้เป็นราชา ของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวงข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะข้าพระองค์ขอเข้าหาพระองค์ในวันนี้พระองค์เจ้าค่ะ ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์
เจ้าข้าข้าพระองค์ขอบูชาพระเจ้ายิ่งใหญ่ของข้าพระองค์
ฮาเลลูยา สรรเสริญพระองค์
สาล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 าพระองค์ทรงฤทธิ์พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ร้องฮาเลลูยาพระองค์เจ้าค่ะ
ฮาเลลูยาขอบคุณและสรรเสริญพระองค์
ถวายเทพถวายพระเกียรติแด่พระองค์ขอทรงสถิตอยู่กับข้าพระองค์จนตลอดชั่วนิรันดร์กาล
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้กระทำในวันนี้ ขอเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียว
ที่พระองค์ทรงมอบให้กับข้าพระองค์ให้มีชีวิตค่ะ
ขอพระพรนั้นเป็นของข้าพระองค์ทั้งหลาย
และความสมบูรณ์ก็เจ้าค่ะขอทรงเติบเติมเต็มด้วยฤทธิ์เดชแห่งไฟพระวิญญาณของพระองค์
ขอพระเกียรตินั้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวขอบคุณและสรรเสริญทูลมา
อยู่เหนือข้าพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ
ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเม
อาเมน
น โอ้อันนั้นต่อไปเลย คือหลอกใจลืม ก็คือหลอก
ใช่ไหมไหมครับ
ไปเลย
แล้วแต่ นั่นไม้มีอยู่สองอันน่ะ
ขอบคุณพระเจ้า
ไม้ยาวมี
ครับเวลานี้
ใช้ไม้ก็ได้มันจะได้ออกเสียงอยู่ในเนี้ย
ดาวตัว ร้อน ตัวเราไม่ต้อง
มันไม่ขึ้นแล้วหน้าจอ
เนาะ ขึ้น ลง ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนำเนาะ ในวันนี้ ที่พระเจ้าทรงนำให้ผมได้มาแบ่งปัน ถ้อยคำของพระเจ้า
อาทิตย์หน้านะคุณ
ในวันนี้
หาข้อคำของ
ขอบคุณในพระเจ้าในอาจารย์เตและลุงนวลที่แจกจ่ายงานมาให้ เพื่อฝึกฝนให้เรา ที่จะ แบ่งปันพี่น้อง ครับเวลานี้ให้พี่น้อง ก้มศีรษะลงนะครับ ที่เราจะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในถ้อยคำที่จะมาถึงว่าเราวันนี้ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระองค์ขอบคุณที่พระองค์ทรง นำถ้อยคำของพระองค์เข้ามา
เลยแอร์กีเรียนกีดังบ่อจากใจ
ถึงข้าพระองค์ทั้งหลายในเย็นวันนี้ข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ
ว่า
ขอพระองค์สถิตอยู่ ท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลาย
เลยนะไปแสดงว่ากีดัง
ในเย็นวันนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายในวันนี้ข้าแต่พระเจ้า นำหัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเปิดรับเอาถ้อยคำของพระองค์ นำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าพระองค์ จะรับเอาถ้อยคำของพระองค์ไม่ว่าจะ เปิดหูเปิดตาเปิดใจของข้าพระองค์รับเอาถ้อยคำของพระองค์เข้ามาสู่ใน ใจของข้าพระองค์ทั้งหลายในเย็นวันนี้ข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ เพื่อที่จะ ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเป็น คนดีรอบคอบเหมือนองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ และขอพระองค์ทรง ใส่ลงมา เหนือปากลิ้นของข้าพระองค์ที่จะพูดถ้อยคำของพระองค์ในเย็นวันนี้ข้าแต่พระเจ้า ให้ถ้อยคำของพระองค์ ที่จะเกิดฤทธิ์ในทุกคนที่ได้ยินได้ฟังนั้นข้าแต่พระเจ้าขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ ทูลมาร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
ครับ ถ้อยคำวันนี้ ที่พระเจ้า ได้ใส่ลงมาได้ตัดลงมาแล้วผ่าน ลงมานะครับ สุภาษิตบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบถึงยี่สิบสองนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องอ่านถ้อยคำอ่านถ้อยคำร่วมกันครับ
บุตร บุตรชาย
บุตรชายของเราเอ๋ย จงตั้งใจต่อถ้อยคำของเรา จงเอียงหูของเจ้าเข้าหาคำพูดของเรา อย่าให้มันหนีไปจากสายตาของเจ้า จงรักษามันไว้ภายในใจของเจ้า เพราะมันเป็นชีวิตแก่ผู้ที่ค้นพบและมันรักษาเนื้อของผู้นั้นทั้งสิ้นอาเมน พระเจ้าขอบคุณพระเจ้า ถ้อยคำวันนี้พี่น้องครับ พระเจ้าตรัสผ่าน มาวันนี้เนาะ บุตรชายของเราเอ๋ย จงตั้งใจต่อถ้อยคำของเรา หมายถึง ให้เราที่จะตั้งใจ เหมือนกับพี่น้องที่ ตั้งใจและฟังอยู่นี้เนาะให้พี่น้อง จดจ่อกับพระองค์ตั้งใจในถ้อยคำเพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้า ลึก และก็ยาวและก็กว้าง เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณพระเจ้า จงเอียงหูของเจ้าเข้าหา คำพูดของเรา ก็หมายถึงให้พี่น้อง ตั้งใจและก็ฟังคำพูด คำตรัสของพระเจ้า ให้ท่านเอียงหูของท่าน ฟังคำถ้อยคำของพระเจ้า เพราะถ้อยคำของพระเจ้า มีฤทธิ์เดชมียา ที่จะ รักษาทุกสิ่งอย่าง ที่พี่น้อง ได้เป็นน้องขอบคุณพระเจ้าได้ ต่อไปครับ
ข้อยี่สิบเอ็ด
ข้อยี่สิบเอ็ดครับ ข้อยี่สิบเอ็ด อย่าให้มันหนีไปจากสายตาของเจ้าจงรักษามันไว้ภายในใจของเจ้า อย่าให้มันหนีไปจากสายตา หมายความว่า อย่าให้มัน พ้นไปจากสายตาก็หมายถึงให้พี่น้องเฝ้า ในถ้อยคำของพระเจ้า เฝ้าอ่านเฝ้าดู เพ่งพินิจพิเคราะห์ใคร่ครวญในถ้อยคำของพระเจ้า ว่าพระเจ้าตรัสอย่างไรกับเรา เนาะพี่น้องเนาะ ก็เจ้าจงรักษามันไว้ในใจของเจ้า คือให้พี่น้องให้ถ้อยคำของพระเจ้านั้นฝังอยู่ในใจของเรา ให้มัน อยู่ในใจของเราเมื่อเจอเมื่อท่านเจอปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ ถ้อยคำนั้นจะมาเป็น อนามัยแก่ท่านทั้งหลายเนาะ พี่น้อง ข้อยี่สิบสอง เพราะมันเป็นชีวิตแก่ผู้ที่ค้นพบ เพราะมันเป็นชีวิตแก่ผู้ที่ค้นพบ หมายถึงว่า ค้นพบพี่น้อง พระเจ้า
มันเป็น แก่
ผู้ที่ค้นพบพระเจ้า เหมือนกับถ้อยคำ ที่ ท่านอาจารย์เตท่านอะไรคุณเหล่าซือเนาะที่วัน วันเสาร์ที่แล้วเนาะที่ที่ ตัดมา มัทธิวบทที่หกข้อที่แปดเนาะ ก็เหมือนกับถ้อยคำนั้นที่ว่า ผู้ที่มีใจบริสุทธิ์ผู้นั้นจะพบ พระเจ้าจะได้พระเจ้าเนาะ ก็เช่นกันครับถ้อยคำนี้ก็ชีวิต ชีวิตก็หมายถึงว่าชีวิตที่มาจากพระเจ้า ท่านผู้ใดที่ค้นพบ ค้นพบ หลักความจริงของพระเจ้าผู้นั้นก็จะ มีชีวิต มีชีวิตเนาะ ครับ เพราะพระเจ้า สูง ความดี ของมนุษย์ ไม่ ให้เราที่จะ ข้อ ข้อยี่สิบสองนะครับข้อยี่สิบสอง
ความดีของมนุษย์ไม่ให้เราจะเป็นอะไร ไปได้
ความดีของมนุษย์ เข้าถึงพระเจ้าไม่ได้ไม่พบพระเจ้าเนาะก็ขอบคุณพระเจ้า เหมือนกับ พี่น้องเคย เห็น คำพูดที่จะ ที่ว่ามนุษย์พูดกันเนาะว่า ความรู้ปัญญาสติปัญญาของ สติปัญญาของมนุษย์มัน
ความรู้ไม่ถึงกัน
มัน มันห่างกันกับสติปัญญาที่มาจากสวรรค์มาห่างกันจากสติปัญญาที่มาจากสวรรค์ คือสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า เราต้อง ขอสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเนาะ เหมือนกับ ผมยกตัวอย่าง ที่ว่าเคยพูดพูดล้อเลียนกัน ในพวกมนุษย์มาว่า ความรู้แค่หางอึ่ง พี่น้องว่าอึ่งมันมีหางไหม
ไม่มี
ไม่มี นั่นแหละ
ทำเป็นลิ้นเอาอึ่งไปทิ้งวันนั้นนะไม่มี
มี
ปัญญาปัญญาของมนุษย์ห่างกับพระเจ้าผมชัดเจนเลยว่า มันไม่มี สติปัญญาของมนุษย์ไม่มีมาจากพระเจ้าหมดทั้งสิ้นสติปัญญาพระองค์ทรงประทานให้กับเราเนาะ ให้พี่น้อง และ มันรักษาเนื้อของผู้ นั้นทั้งสิ้น หมายถึงว่า ร่างกายเนื้อหนังของเราเนาะ ถ้าผู้ใดที่ค้นพบ ค้นพบพระองค์ ผู้นั้นก็มีชีวิตในฝ่ายวิญญาณ และฝ่ายเนื้อหนังด้วยเช่นกัน ฝ่ายเนื้อหนัง ก็เหมือนกับพี่น้อง เจ็บป่วยเจ็บไข้ ให้พี่น้องที่จะทูลกับพระเจ้า ให้พี่น้องที่จะค้นหา พระองค์ เพื่อถ้อยคำนั้นจะมาเป็นยารักษา ในชีวิตของเราเนาะขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าได้รับเกียรติครับ ครับเวลาตรงนี้ไปนี้เชิญท่านอาจารย์เต สรุปพระคำ